สวัสดีครับผม ผมบังปอนบังปอนครับ นี่วันนี้นะครับหน้าวันนี้เรามาที่สวนครูเอกันแล้วนะครับนะสวนน้ำคุณ อ่าเราจะมาเล่ว่าครูเอนะครับดูแล อ่าบำรุงรักษาลำไยคริสตัลมันเพลินนะครับแต่ต้นมันได้ห้ามปะนี่นะครับผมนี่นะครับวันนี้เรามาพบกับครูเอนะครับนะนี่เรามาตามเคล็ดลับเคล็ดลับนะครับ
สวัสดีครับผม
ว่าทำปลือเดี๋ยวว่าต้นลำไยคริสตัลนี่มันได้ห้ามปะนี่นะครับนะนี่เลย ไม่ก็หมด
คือตอนนี้ก็ คือหลักสูตรแบบง่ายๆครับก็ก็ใช้ดินผสม คือก็ดินผสมก็มีดินมีดินมีแกบขี้งัว ก็สามอย่างครับเท่านั้นเอง
เอาพี่เอครับช่วยเล่าหน่อยครับวิธีการปลูกของพี่เอนี่ปลูกยังไงครับที่สวนน้ำคุณ
เออครับนานี้ คือสำหรับต้นนี้ปลูกมาแล้วสองวัน คือคือที่เริ่มปลูกนั่นก็ อ่าก็ขั้นแรกนั้นก็ขุดหลุมประมาณก็ สี่สิบ คูณสามสิบ ถึงเสร็จแล้วก็ เอาขี้งัวมาเอาแกบมาถึงก็ไอเปลือกมะพร้าวสับ ก็คลุกเคล้ากันกันที่หลุมเลย ถึงเสร็จแล้ววิธีการปลูกผมผมก็ เอา จะเอาต้นพันธุ์ ถึงก็เอามาปลูก ก็จะให้มันเสมอ แบบเป็นหลังเต่านิดนึง ครับลักษณะนี้ครับ ถึงหลังจากนั้น ก็เราก็ หาปุ๋ยที่ว่าเราชอบแต่ที่นี่ เลือกปุ๋ยออสโมโคส
เอาสูตรครูเอเลยเอาสูตรครูเอเลยวันนี้
ครับ คือหลังจากหนึ่งเดือนนั้นผมจะ จะเอานิ้วจิ้มไว้ข้างโคนต้นห่างประมาณสามนิ้ว
อ่านี่เทคนิคมาเลยนะ
ห่างประมาณสามนิ้ว คือลึกประมาณสองนิ้ว อ่าเป็น เป็นสามหลุมนะ สามหลุมก็ ถึงเราก็เอาออสโมโคสประมาณหนึ่งช้อนชาก็มาแบ่งกัน
มีสูตรไหมออนโมกอนนี่มีสูตรไหม
อ่าสิบสามสิบสามครับ
อ๋อ
อ่า
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดอ่ะหรือว่าสิบสาม
อ่าสิบ
เสมอ
สิบสามเสมอ
อ่าสิบสามเสมอครับผม
ครับ ใช่ คือต้องหลังจากหนึ่งเดือน ครับหลังจากหนึ่งเดือน
อ่านี่ครับฟังไว้ด้วยนะเทคนิคคือหลังจากเดือนหนึ่งก่อนนะครับนะต่อซอย
ครับ ใช่ ถึงเสร็จแล้วพอตอนปลูกอัน คือละพอตอนปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องคุมทางพร้าว
อืม
คือเราต้องดูแดดว่าแดดมาทางไหนถึงเสร็จแล้วเราก็คุมซ้ายขวา คือถ้าว่า เป็นทางพร้าวที่ผมเลือกทางพร้าวนั่นก็คือมันมีข้อดีอย่างหนึ่งว่า คือเราปักข้างกับสองทาง ปักข้างกับสองทางพอตอนเขาครบอายุสองเดือน เราก็ จะเอาเขาออกไปทีละทางพันนี้นะครับ ทั้งสองข้างคือออกออกไปทีละทาง
เพื่อเขาได้รับแสงบ้างนะครับนะ
ใช่ ถึงพอตอนเขาอายุสักสี่เดือน สี่เดือนเขาเริ่มโตขนาดนี้ อ่าเราก็ดูว่า เขาแข็งแรงพอไหมเขาแข็งแรงพอแล้วเราก็ออกได้เลยแต่ถ้าว่าเป็น เป็นตะข่ายสเลมอะไรแบบนี้ คือถ้าเราจะออกเราต้องออกทีเดียวแต่ถ้าว่าเป็นตะข่ายอื่นนั้นก็ เลี้ยงไว้สักประมาณสักสี่เดือนสี่ถึงห้าเดือนค่อยเอาออก แต่อย่าให้เขาทึบเกินไป ครับ ถึงเสร็จแล้วก็เขาก็จะโตดี ถึงหลังจากนั้นเราก็ เนี่ย ก็มันไม่มีอะไรมากมายเราก็คือหมั่นดูแลหญ้าและรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว เท่านั้นเองครับที่นี่
อ่านี่คือตอนแรกๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ตอนเล็กๆเนี่ย
อ่าถึงตัว
ไอ้นี่ผมผมก็ปลูกต้นธรรมดาก็เหมือนก็เหมือนคนอื่นนะครับ คือบางทีก็ ต้นไซส์นี้บางทีก็ไซส์ใหญ่ก็มีครับ
ถึงตัวเดียวเราพาไปแล่วิธีการดูแลบูธใช้ใยมั่งได้ใย
อ่าได้ได้ครับ
อ่าไปกับผม
ถึงเสร็จแล้วนี่ก็ประมาณก็ อ่ากี่เดือนอ่ะประมาณหกเดือน
นี่อายุหกเดือนใช่ไหมครับนี่
ครับหกเดือนคือต้นนี้สำหรับต้นนี้ พอตอนเขาอายุสี่เดือนนั้น ผมจะเปิดทางพร้าวออกบด ถึงเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมจะ
อืม
เปลี่ยนมาเป็นใช้ขี้ไก่อัดเม็ด
อืม
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเขาจะมีธาตุอาหารสูงกว่า
ใส่เยอะไหมครับต้นขนาดนี้
ก็ต้นละกำครับ
อ๋อต้นละกำรอบๆเลยใช่ไหมครู
ครับ ก็เดือนหนึ่ง คือใส่ต้นละกำแต่เดือนละครั้ง
อ๋อใส่เดือนละครั้ง
ครับ ใช่
ใส่รอบๆที่เป็นไอ้ทรงพุ่มนี้ใช่ไหม
อ่า เนี่ย คือการใส่ปุ๋ยเราจะใส่ตรงนี้
อ่า
คือเราต้องมาใส่รอบนอกเพราะว่า คือรากก็จะหากินข้างนอก
ไอไอกามมะพร้าวสับนี่มีผลไหมครับ
อ่า
มันดียังไงเลยยังไง
ไอ้กากมะพร้าวสับที่นี่ คือไว้คุมคุมหน้าดิน
อ๋อ
คือไว้คุมหน้าดินพอตอนหน้าแล้ง เห็นไหมครับมันมันก็ชื้นอยู่ตลอด
อืม
คือผมจะทำให้มันชื้นอยู่ตลอด
นี่นี่คือเทคนิคเทคนิควงไงวงบอนะครับวงบอ
จ้า แต่จุดสำคัญของการปลูกต้นไม้นี่มันต้องดูแล แต่ถ้าว่า
อ่า
ทุกคนคิดว่าอยากปลูกต้นไม้ถ้าว่าขาดการดูแลนี่ก็ มันก็จะไม่สวยและมันก็จะตาย
อืม
ครับ
เดินเดินไปได้ทางโน้นเลยครับนี่นี่อายุรุ่นเดียวกันมาครับนี่
นะ ครับรุ่นเดียวเลยครับ
อ๋อห้ามห้าม
ถึงเสร็จแล้วในการปลูก ไม้แต่ละต้นเหมือนกับที่นี่ปลูกชุดนี้ อ่าสี่ต้น
อืม
อีกสามต้นก็ต้นไซนี้ต้นแรกก็เขาจะใหญ่หน่อย อ่า
นี่นี่ปลูกร่องมันเหรอนี่
ครับปลูกพร้อมกันเห็นไหมครับ
โอ้เห็นเลยเดี๋ยวห้ามวิ่งตอนนี้
คือคือต้นนี้สูงประมาณ สักเมตรห้าสิบหรือว่าเมตรยี่
เหลือแล้วเหลือแล้วนี่
อ่า
เหลือต้นสูงสวย
ไม่นี่ไอ้นี่บอดีมันอยู่ในท่อด้วย
อ๋อ
ถึงเสร็จแล้วความสูงอ่าประมาณเมตรห้าสิบไม่ขาด ครับ
แล้วแล้วใส่ปุ๋ยเหมือนกันไหม
อ่าใส่ปุ๋ยเหมือนกันเลยครับ
แต่ต้นนี้โอ้สมบูรณ์มาก
ใช่ คือบางคือบางต้นนั้นมันก็อยู่กับ ตำแหน่งของ ของสวนเราบาง
อืม
คือบางครั้ง อ่า ต้นนี้บางครั้งนั้น เขาจะถูก แดดน้อยกว่า
อ๋อ
เลยก็จะโตเร็วกว่า ครับ
แล้วต้นนู้นต้นนู้น
ยิ่งต้นนี้ก็ ก็ดูแลมาอย่างดีนะครับ คือนี้ตอนนี้ อายุครบ สองปีพอดี
อ่าเล่เล่เล่บันดูก่อนเล่นี่ก็บันดู
ครับ อันนี้สองปีพอดีก็บันโดก็ความสูงก็ ประมาณเมตรหกสิบครับ
ถึงก็บันดูนะ
ครับผม
ถึงนี่อีล่องตอนมากับนี่รู้ว่าให้เป็นลูกก่อน
ผมว่าจะให้ออกลูกก่อนดีกว่าปีหน้าเพราะว่าของผมประมาณกลางกลางปีหน้าน่าจะออกแล้วผมจะมีวันที่ไว้
ถึง อ๋อนี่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 
อ่า เพราะว่าเราทำให้ คนที่ว่าเขาสนใจการปลูกต้นไม้นั้น คือได้เห็นว่าเราเราปลูกวันไหน
อ๋อคือแล้วเก็บข้อมูลไว้แล้ว
อ่าใช่
ถึงนี่ดูนี่บันเล็กหมดเลยนี่ฮะนี่เพิ่งบันดูตรงนี้อยู่
อ่า ไอ้นี่บันประมาณได้อาทิตย์หนึ่ง
พอรอบที่แล้วเรามาตายนี่ยังช่วยเว็บอยู่เลยนะ
ครับสวยๆอยู่อีก คือเพราะว่าเขาเขาก็ถึงเวลาพอดีอะนะเพราะว่าเขาเขาก็สูงเกิน
อ๋อ
ถึงเสร็จแล้วเราจะ คือเราจะทำทรงพุ่ม
นี่ครบอายุทำกินกันเองเลยว่าไงนะ
ใช่เพราะว่าพื้นที่เรามันเป็นพื้นที่แคบ ถึงเสร็จแล้วเราต้อง
อืม
อ่าคือพยายามอย่าให้เขาต้นใหญ่พยายามเขาเป็นทรงพุ่ม ให้มากที่สุดนะ
อืม นี่คือบันดูเรียบร้อยแล้ว
ใช่ คือไอ้นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไอ้นี้ก็เป็นท่อของ ปลูกมะนาวก่อน ถึงเสร็จแล้วถอนมะนาว ออกไปถึงก็สับดินนิดๆนะอันนี้ก็เป็นดินทรายธรรมดา เป็นดินทรายแบบที่ว่า
ใช่เนียนนี่นะใช่กี่เป็ดเหมือนกัน
ครับ ใช่ คือถ้าอะไรง่ายๆว่าถ้าว่าคนมาเห็น คนทำเกษตรเซียนๆนั้น คือเขาว่าเป็นดินที่ว่าไม่น่าปลูกต้นไม้
อืม
แต่ที่นี่คือไม่สำคัญสำคัญอยู่กับว่า
อาหารเนี่ยนะ
เรา คือเรามาทำอาหารใหม่
อ่า
คือเรามาเติมขี้วัวใหม่ พอตอนเราเติมขี้วัวปั๊บ มันก็จะสวย
อ่านี่คืออยู่ที่การปรุงใช่ไหมอยู่ที่การปรุงให้กิน
ใช่ ใช่ ถึงเสร็จแล้วพอตอน ปรุงดินเสร็จ แต่ถ้าว่าเราไม่สนใจเรื่องการรดน้ำมันก็
จบ
จะไม่โตเหมือนกัน <laughs>
อ่ะเดี๋ยวขอไปดูต้นสีอะไรสีม่วงอะทางนู้น
อ่าสีม่วงครับมีมีสีม่วง
อ่าไป อันนี้ต้นสีอะไรครับพี่
อ่าต้นนี้ต้นสีม่วงครับ
อ่า
ก็ปลูกมาแล้วก็อายุเท่าๆกันประมาณ เจ็ดเดือน
นี่นะ
ครับประมาณเจ็ดเดือน
หยอดน้ำวิ่งนี่เหรอ
ครับ คือก็ผมบอกแล้วว่า คือการจะปลูกต้นไม้แต่ละต้นนั้น คือเราต้องใส่ใจ แล้วเราต้องหมั่น หมั่นถามผู้รู้ด้วย คือไม่ใช่ว่าเรา คิดจะปลูกแล้วถึงเราก็เอาจอบไปถึงขุดหลุมปลูก คือมันไม่ได้ครับแบบนั้น แต่ถ้าว่าดิน ถ้าดินเราสวยจริงๆเหมือนปลูกดินควรแต่ว่าดินดินแต่ละคนนั้น บางพื้นที่มันก็เป็นดินทรายล้วน หรือว่ามันเป็นที่นาอ่าแต่ว่าต้นลำไยคริสตัลนี้สามารถปลูกได้ทุกที่ ถ้าว่าที่ไหนที่มีน้ำ ที่ที่มีน้ำลดก็คือว่าปลูกได้หมด
อ่า
อ่า
ถึงมาเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ห้ามวิ่งเลยตอนนี้สิแล้วตอนนี้
ครับ อ่าตอนนี้สีแดงครับ
อ่าแล้วก็
เป็นคนละสีอีกตอนนี้
เฮ้ย
ไอ้ต้นนี้ก็
ห้ามวิ่งวิ่งเลย
ตอนนี้ก็สองปีครับ
นี่นะ
ครับตอนนี้สองปี
อ่ะไม่ใช่แต่ตอนนี้
ครับ
แค่ได้ออกลูกแล้ว
ถึงเสร็จแล้วการดูแลของผมนี่ก็เนี่ยพอตอนใบเหลืองผมก็เด็ดก็ทิ้งเอาให้มันดูสวยงามอยู่ตลอด
อ่า
นะ
ไว้วิ่งวิ่ง
ถึงเสร็จแล้วตอนนี้ก็ไอ้เรื่องการใส่ปุ๋ยก็
เออใส่ปุ๋ยต้นใหญ่แบบนี้
เอ่อก็ ขี้ไก่เม็ดเหมือนเดิมแต่ว่าที่พอตอนพอตอนเขาต้นใหญ่แล้ว คือเราจะมาใส่ปุ๋ย ข้างนอกล้อยาง
อ๋อนี่มันใช้ล้อยางกันตรงนี้นะ
อ่า ครับ คือ ประมาณเลขสี่เดือนนั้นเราใส่
อ๋อใส่ใส่วงในล้อยาง
ใส่วง ครับใส่วงในอยู่อีกใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
พอโตขนาดนี้แล้ว
ถึงพอตอนโตสัก อ่าประมาณสักหนึ่งปีเราก็ใส่รอบนอก
อ๋อ
อ่าเพราะว่าต้นนี้เขาอายุสองปีแล้ว
อืม
อ่าอะไร
อ๋อนี่คือการใช้ปุ๋ยส่วนใหญ่คือเน้นเป็นขี้ไก่อัดเม็ดใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ ครับส่วนใหญ่ ขี้ไก่เม็ด
แล้วก็มีออสโมคอสบ้าง
ออสโมโคสก็ใส่เลขเริ่มอย่างเดียว
อืมแล้วแล้วตอนใหญ่ขนาดนี้ใส่อีกไหม
อ่าตอนใหญ่ขนาดนี้ไม่ใส่แล้ว
อ๋อมีแต่ขี้ไก่อัดเม็ดอย่างเดียว
ครับขี้ไก่เม็ดอย่างเดียว
อ๋อ
ถึงแต่แล้วเคมีนั้นก็ เคมีที่นี่เคมีสิบห้าสิบห้ายังไม่ค่อยกล้า กล้าใส่แต่ถ้าว่าถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ต้องใส่ห่างโคนให้มากที่สุด
อืม อ่าคือใส่น้อยๆนะแล้วเราก็ใส่ให้ห่าง
ครับ คือเราก็ใส่เรื่อยๆ แต่ใส่บ่อยๆก็คือว่าทั้งนิดประมาณครึ่งช้อน
อ่าแต่คือน้อย
หรือว่าช้อนโต๊ะ
ๆอ่า
อ่าหรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะ ครับลักษณะนี้เอง
อ่านี่นี่ตอนย้อยนะครับตอนย้อยนี่การดูแลตอนย้อยตอนเล็ก
ครับ ถึงเสร็จแล้วตามมาดูตรงนี้ครับ ไอ้นี้เขาก็ อายุแปดเดือน
อืม
แต่เขาก็โตช้ากว่า โซนอื่น เพราะว่าโซนนี้
อืม
เขาเป็นโซนที่ว่า เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนยาง
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสวนยางถึงรากยางเขามากินปุ๋ย
อืม
ถึงมากินปุ๋ยถึงเสร็จแล้วเขาใหญ่ไม่โต ถึงตอนนี้คือยางออกไปแล้วเขาก็ จะเริ่มโต เห็นไหมครับคือคือเขารับแสงได้ดีเพราะว่าเขา คือต้นเล็กจริงแต่เขาอายุ อายุรับแสงได้ดีประมาณสัก
คือสู้แดดแล้วสู้แดดแล้ว
ขับสู้แดดประมาณก็ก็ คือถ้าเกินห้าห้าเดือนมาแล้วเขาสู้แดดได้ดี
นี่คือ เอ่อที่รอบรอบขอบขอบนี่คืออันนี้คือสู้แดดแตกยอดใหม่แล้วแบบนี้นะ
ครับแต่ก็ยอดจากไหนไปแล้วครับ อ่าเนี่ย
แล้วในส่วนนี้สักกี่ต้นได้ลำไยคริสตัล
ในส่วนนี้ผม
ที่ก่อนพื้นที่พื้นที่
ผมมีพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งห้อง
อ่าหนึ่งไร่หนึ่งห้อง
ผมตอนนี้ ผมปลูกมาแล้วห้าสิบต้น
อ่า
ครับเพราะว่าสำหรับลำไยคริสตัลมันมีความรู้สึกว่าผมชอบ
อืม
การที่ผมปลูกครั้งแรกผมก็มีตายเหมือนกันคือไม่ใช่ไม่ตายเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ไป คือถ้าว่าคนไหนที่ว่า ปลูกครั้งแรกตายหนึ่งต้นถ้าว่าเราซื้อไปห้าต้นถ้าตายสักต้นสองต้นนั้นเราเราคิดว่าเป็นวิชาเราก็เอาต้นที่ว่ามันตายมาศึกษาดูว่าทำไมมันตาย เพราะว่าเหมือนที่ตับที่นี่ก็กว่าจะได้ห้าสิบต้นนี้ ก็ตายมาเป็นยี่สิบสามสิบต้นเหมือนกัน แต่ว่าก็ คือของเรามันมีข้อเสียอย่างคือเราไม่ได้เรียนรู้มาจากใคร
อืมลองเองลองเอง
คือเราต้องมา คือคือเราไม่ต้องมาทดลองเองคือด้วยตัวเองแต่สำหรับคนอื่นนั้นพอตอนได้ดูคลิปของ ของคนหลายๆคน ก็ อาจจะ ประสบความสำเร็จสูง
ที่นี่มีระยะห่างไหมห่างกันกี่เมตรการปลูกอะไรแบบนี้มีไหม
ไอ้ที่นี่ส่วนใหญ่นั้นจะปลูกแน่น ประมาณก็สามเมตรห่าง
อ่าสามเมตร
แต่แต่ถ้าว่าปลูกไม้ชนิดนี้จริงๆงั้นถ้าว่าขั้นต่ำนี่ ประมาณห้าเมตรถึงหกเมตร
อืม
ไอ้ขั้นต่ำนะครับแต่ว่าที่นี่นั้นก็ มันเป็นแบบฝึกหัดถึงเสร็จแล้วก็ คือพยายามอยากจะให้ หนึ่งไร่ของตัวเองนั้นคือปลูกต้นไม้ได้มากที่สุด
นะครับมีคำถามนะครับนะ ใครก็ข้องใจที่หนึ่ง บางคนก็ถามมาในคอมเมนต์นะครับว่าลำไยคริสตัลเนี่ย กับลูกข้อเล่นเนี่ยเป็นแบบเดียวกันไหมนะครับ ลูกข้อเล่นนี่ถ้าภาคใต้นี่เราเรียกลิ้นจีปานะครับนะ มันจะออกเปรี้ยวๆเปลือกแดงๆนะครับใบมันก็ ลักษณะใบสั้นนะครับ แต่ถ้าสังเกตลำไยคริสตัลนี่คือ ถ้าภาคใต้เรานี่อยู่ในตระกูลลูกไซนะ
ครับลูกสายตระกูลลูกสายหรือว่าตาเสือ
อ่าลูกซ้ายอ่าตาเสือ
ครับ
เป็นตระกูลเดียวกับหรือไม่ก็ไม้คั้นตะบันผม
ใช่ใช่
อ่าอันคือตระกูลเดียวกับแต่ลูกซ้ายบ้านเรานี่มันขี้โดกลูกเล็กนะครับ
ใช่แต่แต่ว่าแต่ว่าของลำไยคริสตัลมันลูกใหญ่เนื้อหนา ครับ
อันนี้คือมันนำเข้ามาใช่ไหมพันธุ์มันนี้
ครับ คืออันนี้นำเข้ามา จากอินโดแล้วมาปลูกที่บ้านย้อยก่อน ถึงเสร็จแล้วการที่มาปลูกที่บ้านย้อยนั้นผมก็ไปครั้งแรกนั้นผมก็ยังไม่สนใจดี แต่พอตอนผมไปครั้งที่สองปุ๊บผมเริ่มสนใจว่าอ๋อมันเป็นสายพันธุ์ที่ว่ามาจากอินโดแล้วมาปลูกปลูกที่ไทยได้ถึงเลยก็สนใจเพราะว่า ไอระยะการออกลูกถ้าเราดูแลดีๆนั้นประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีถึงเลยผมก็เริ่มสนใจเพราะว่าพื้นที่ของสวนน้ำขนนั้นมันมีน้อยมาก ถึง จะปลูกขนุนหรือว่าจะปลูกอะไรเหมือนเพื่อนเขาก็ มันก็ท้องตลาดมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าพอตอนมาเจอลำไยคริสตัลนี่ มันมีความชอบ ว่าเขา ปลูกเขาดูแลก็ ไม่เชิงยากก็ไม่ง่าย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราสนใจ คือมันจะได้
อยู่ที่เจ้าของอะนะ
ใช่
นี่ถ้าเราสังเกตพี่เอไอไอก้านใบเนี่ยกับคอเลนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอยู่แล้วนะ
อ่าครับ เนี่ย
เนี่ยถ้าเราสังเกตดูคอเลนใบมันจะสั้นแล้วก็เป็นเป็นเหมือน อ่าลิ้นจี่
คือ มันจะไม่เหมือนกับอะไรมันก็เหมือนกับที่ว่า คือมันก็เหมือนกับลูกต้นลูกสายกับต้นตาเสือเท่านั้นเอง
อ่านั่นคือตระกูลไหมครับถ้าเปรียบก็คือเปรียบเมื่อเรียนกับม่อนทองกับเรียนบ้านนะนะ
ครับ ใช่ มัน
อ่าลูกชายเราคือเรียนบ้านนะครับ
จะ
ลำไยคริสตัลเนี่ยถ้าเปรียบก็คือม่อนทองอะนะ
มัน
คือง่ายๆครับไม่ได้
คือ คือว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเหมือนกับลูกอะไรคอเลนอะไรคอเลนเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่นี่อันว่าก่อนจะปลูกอะไรต้นนั้นก็ต้องหมั่นศึกษา
โคเลนโคเลน อ่า
มาก่อนก่อนปลูกเพราะว่าการที่เราศึกษามาก่อนนั้นเพราะว่านั่นแหละก็เหมือนกับที่ผมเกริ่นไว้ว่าพื้นที่เราน้อยเราต้องชัวร์เพราะไม่งั้นนั้นเราก็ปลูกไปประมาณสอง สองปีกว่าถึงสามปีเราต้องถอนทิ้งแต่ ถึงนี่น้อง คือน้องก็มาสอบถาม เลยก็ผมก็บอกความจริงว่าเออมันจะจะลักษณะนี้เพราะว่าผมจะปลูกต้นไม้ผมจะไม่พยายามถอนหรอก ผมต้องเลือกสายพันธุ์ที่ว่ามันชัวร์แล้วถึงสำหรับสายพันธุ์ที่ว่าเขาขายขายกันก็ มันก็สายพันธุ์แท้มันก็มีมั่งก็ เป็นลูกตาเสือก็ต้องดูให้ดีกันแต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าเหมือนเอาใครว่าเป็นคล้ายๆลูกคอแลนั้นคือไม่ใช่
อ่า เออไม่รู้นะ คนละตระกูลกับคนละวงกัน
ครับ ใช่
ถ้าเปรียบเหมือนปลาปลามากนี่วงเดียวกันนะครับนะแต่ลักษณะผลไม่เหมือนกันอันคือตระกูลเดียวกันครับผมถึงนี้ถ้าว่าเคย
อ่าใช่ นั่นแหละ
มีปัญหาสนใจหรือไม่ก็เคยปรึกษาพี่เอนี่ติดต่อได้ที่ไหน
อ่า คือถ้าว่า ใครสนใจอยากจะมาชมหรือว่า จะโทรมามาคุยกันก็ โทรมาคุยกันได้ก็ที่ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า เก้า ครับโทรได้มาตลอดเวลาครับ
ถึงสวนนี้อยู่ที่ไหนสวนได้อิมาเล
ส่วนนี้ก็อยู่สงขลาตำบลเกาะแต้ว หมู่เจ็ดบ้านเกาะวา ครับ
อ่านะครับใครเดี๋ยวว่าสนใจอยู่แก่ๆนะครับรอบๆนี้
ครับ
อีกามาชมสวนครูเอนะครับลำไยคริสตัลรายหนึ่งห้าสิบต้นนะทีนี้
ครับ
หรือใครโทรปรึกษานะครับว่าเออปลูกแล้วมันไม่ช่วยมันปลือแดงมันปลือ
<laughs>
อ่าด้านครูเอได้นะครับติดต่อมาได้นะครับนี่คลิปต่อไปนะเราคอยไปพบกันในสวนสวนไหนครับผม
ส่วนเดินทางพอเพียงที่อำเภอตรงตรงกับดงกระปาง
อ่า
บ้านบ้านคลองสองครับผม
นี่คือสวนเดนครนะครับตอนนี้โลกกำลังออกมันก็มารูปริบไปนะ
นี่นะก่อน อ่า ติดติดอยู่ตอนนี้มันสี่ตอนสี่ตอนติดติดลูกอยู่
ติดเป็นโลกแล้วนะสักกี่น้อยได้แต่ยังอยู่ตอนนี้โดยประมาณโดยประมาณ
อ่าติดเป็นลูก อ่าก็น่าน่าจะตอนหนึ่งมันคือมันเป็นครั้งแรกนะมันก็ติดหน่อยติดหน่อยตอนหนึ่งก็ประมาณสักร้อยหน่อยได้
อ่า
น่าน่าจะตอนเดียวได้กินได้ก่อนเพื่อนเนี่ย
ฮะ เราคอยไปจิ้มกันนะวันนี้ผมกับพี่เอนะครับกลุ่มเกษตรหนุกหนานเราวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม